ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมจนงเกมเมอร์ทีวีในคลิปนี้ แม้แต่ในปีที่ผ่านมาก็เคยมารีวิวเครื่องเกมพวกตระกูล Family เอฟ อาร์ นะ ซึ่งคลิปนี้ก็มารูปแบบข้อมูลในเชิงลึก ซึ่งเครื่องนี้มันจะต่างกันตรงไหนระหว่างรุ่นนูนพิมพ์ทองปะทะรุ่นลายสายฟ้าไม่รู้จะต่างกันตรงไหนนะ ซึ่ง ปีที่แล้วเนี่ยเอาเครื่องเกมรุ่นนูนพิมพ์ทองก็มีกระแสตอบรับค่อนข้าง ดีเยี่ยมแล้วก็มีคอมเมนต์ขอเข้ามาขึ้นปรากฏบนหน้าจอปอนนี้นะ ซึ่งผมก็อ่าน <laughs> อ่านแล้วอ่านอีกผมก็โอ้โห มันรู้สึกนึกถึงเครื่อง Famicom แบบย้อนอดีตหรือเปล่าถ้าใครก็จำได้ถ้าใครก็ไม่ได้ดูก็เข้ามารับชมด้วยนะ ซึ่งคลิปนี้ก็มาลองขยายความให้ท่านผู้ชมดูนะ ซึ่ง ยุคนั้นเนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเครื่องเกมพวกตระกูล พวกเออจะว่าไปยุคนั้นก็มีพวกเครื่องเกมที่คู่แข่งอย่างเซกานะถึงถึงแม้ว่าเนี่ย ก็อีกหนึ่งเครื่องเกมก็ถือว่าเป็นคู่แข่งนะ เมื่อก่อนเนี่ย Nintendo เขาก็ซื้อลิขสิทธิ์จากค่าย ค่าย Nintendo อย่างเช่นค่าย Family ใน ยุคนั้นเนี่ยก็ขอเข้ามา แม้แต่ในปัจจุบันนี้ก็ขายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ปรากฏหาในแอปใน Shopee ปรากฏว่ามันก็มีอยู่จริงนะ มันก็มีอยู่จริงก็สรรหาเลือกทั้งสองรุ่นพวกสีขาวแดงนะรองลงมาคือสีดำนะ คือรุ่นนี้จะเป็นรุ่นนี้ รุ่นนูนพิมพ์ทองไปก่อนจะพูดถึงเรื่องไอ้รุ่นนูนพิมพ์ทองกันก่อนนะ ท่านผู้ชมใครก็สังเกตได้ว่าเวลาจะไปเล่นเกมแล้วก็อยากจะจับ controller เนี่ยแต่สิ่งที่อาจจะไม่ได้ขาดคือเจ้านี่แหละคือโปะอยากกดปุ่มเทอร์โบนี่แหละไอ้ปุ่มเทอร์โบคือว่ารูปแบบคือการปุ่มกดดูแล้วมันจะเทียบกับไอ้พวกจอย Famicom รุ่นปกติคือไม่ได้ขึ้นภาพเอาไว้นะ คือว่าจอย Famicom ปกติมันก็ไม่มีเทอร์โบนะแม้แม้แต่ไอ้รุ่นนี้แม้แต่ Famicom รุ่น ดั้งเดิมนะก็ไม่มี <coughs> ไม่มีเทอร์โบมาให้นะมีแต่รุ่นปุ่ม A กับ B เวลาผมก็เล่นเกมเล่นไปนานๆก็สักพักเลิกเหตุผลว่าอะไรมันก็ปวดนิ้ว <laughs> ก็จะว่าไปนะ ซึ่งข้างบนจะเป็นรุ่นลายสายฟ้านะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สองของเครื่อง เครื่องเกม เอฟ อาร์ หนึ่งศูนย์สอง จะเป็นรุ่นที่สองนะ แม่แปะข้างล่างจะเป็นรุ่นนี้จะเป็นนูนพิมพ์ทองรุ่นนี้ แม่แปะใครก็ขยายความให้คุณผู้ชมว่าแม่แปะที่เด็กๆยุคนี้แหละอาจจะรบกวนคอมเมนต์ให้ผมเล็กๆน้อยๆก็คือ เอ๊ะ เครื่องเกมอะไรทำไมถึงเกิดทันหรือเกิดไม่ทันก็แล้วแต่นะ ซึ่งพูดถึงจอยแรกอันเมื่อกี้แล้วนะ ไปจอยสองน่าจะต่างกันออกไปก็คือรูปแบบ ตัว controller จะเป็นจอยสองนะ อาจจะไม่มีไมค์นะพี่แปะแค่กดปุ่ม เอ บี แล้วก็ปุ่ม D-pad หรือไม่ก็ Directional Pad ประมาณนั้น ซึ่ง คุณผู้ชมบางท่านเนี่ยเคยเล่นจอยหนึ่งจอยสองกันบ้างใคร <coughs> ใครปอบได้บ้างคอมเมนต์ด่วนนะ ใครปอบได้บ้างก็ชอบ เอ่อ จะว่าไป เอฟ อาร์ หนึ่งศูนย์สอง รุ่นเนี้ย <coughs> ก็ขายดีขายดีนะ ขายดีจนกระทั่งเนี่ยเครื่องเกมเมื่อก่อนยุคนั้นเนี่ยมันแพงนะ สมัยนั้นเนี่ยราคาแพงมากเลย ไม่รู้ราคากี่บาท ถ้าถ้าใครก็เดาไม่ได้ป้องรบกวนคอมเมนต์นะ ซึ่งเข้าเรื่องพูดถึงรุ่นนูนพิมพ์ทองกันก่อน เมื่อกี้จะมาขยายความเรื่อง controller ไม่ก็จอยเกมนะ พูดถึงเรื่องรุ่นที่มีชื่อว่ารุ่นนูนพิมพ์ทองที่ผมเคยรีวิวก่อนหน้านั้นอย่างที่ปอนป้นคลิปมาแล้วนะ ซึ่งกระแสตอบรับก็ดีเยี่ยมนะ ไม่แพ้กันนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยไปถ้ายุคนั้นเนี่ยมันใครก็สับสนว่าเครื่องเกมของไทยไม่ก็ของญี่ปุ่น ผมมาพูดง่ายๆว่ามันแยกไม่ออกนะ ป้องขออภัยที่แยกไม่ออกก็ป้อง ป้องขอโทษขอโพยว่าเครื่องเกมอะไรก็ <coughs> ที่ใครก็ซื้อมาแล้วกลับบ้านไป ปรากฏว่ามันก็คิดว่าเครื่อง Famicom ของจริงไปที่ไหนได้อะไปเครื่องเกมของ Family ต่างหากนะ ซึ่งกว่าจะได้ประวัติศาสตร์ของเครื่องเกมพวก เอฟ อาร์ หนึ่งศูนย์สอง จะมีเครื่องเกมหลายรุ่นถ้าใครก็จำไม่ได้อาจจะไม่มีขึ้นภาพป้องขออภัย แล้วก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะ ซึ่ง รูปแบบ ข้อมูลในเชิงลึกในวิดีโอนี้นะ เพราะว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยเคยสัมผัสกับ เอฟ อาร์ หนึ่งศูนย์สอง ปวนนูนพิมพ์ทองรุ่นนี้ ถึงขั้นโฆษณายุคนั้นเนี่ยฮิตปิดปากบอกว่าเนี่ยของแท้ป้องนูนพิมพ์ทองเท่านั้น นี่ นี่แหละมันอาจจะไม่มีคลิปประกอบมาด้วยนะ เพราะว่าหลายๆท่านเคยเล่นนะ หรือไม่ก็คุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ย ถ้าคนรุ่นเก่าอยากได้แต่คนยุคนี้สมัยนี้คงอาจจะไม่รู้จักหรือไม่ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงยุคนั้นเนี่ยมันใช้ระบบบอร์ด มันเป็นรูปแบบใช้บอร์ดดั้งเดิมนะ จะเป็นซอสรุ่น สีฟ้านะมันใช้คนละรุ่นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ซึ่งป้องขออภัยที่ไม่สามารถแกะบอร์ดได้ไว้อธิบายภายหลังนะ โอเคมาอธิบายกันกันต่อ คืออธิบายพูดถึงรุ่นนูนพิมพ์ทองจะเป็นรูปแบบ คือผมก็ถ่ายภาพเอาไว้ ผมก็เอามาข้อมูลใน Facebook ส่วนตัวของผมก็แล้วแต่นะ ซึ่งเข้าเรื่องพูดถึงกันรุ่นนูนพิมพ์ทองรุ่นนี้ แม้แต่คนรุ่นใหม่เนี่ย จะเล่นเกมแล้วมันไม่รู้ใช้ระบบบอร์ดแบบใหม่ไม่ก็แบบดั้งเดิมหรือเปล่าคำตอบคือมันก็แบบดั้งเดิม ใช้บอร์ด original แปลว่าเนื่องจากราคามันค่อนข้างต้นทุนมันค่อนข้างสูง ยุคนั้นอย่างที่ผมพูดไปคือราคาแพงมากด้วยความเคารพราคามันก็แพงมากจริงๆ เพราะว่ายุคนั้นเนี่ยมันราคาทองกี่บาทผมว่า ต้องกราบขออภัยที่จำไม่ได้แล้ว แม่แปร ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะ มันราคาถูกบ้างแพงบ้างก็แล้วแต่นะ แล้วก็รุ่นนี้โอ้โหดีไซน์มันค่อนข้างโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของแท้นะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยข้างหลังอย่างที่บอกเอาไว้ในช่วง ปีที่แล้วก็จะมีใช้ระบบ เอ วี นะใช้ระบบ เอ วี ก็ได้ หรือบ้างก็ว่าก็หาสาย อาร์ เอฟ เจอไหม นะฮะเพราะว่าสมมติสมมติอยากได้พวกสาย อาร์ เอฟ เส้นหนึ่งแล้วมันจะ ต่อหาสัญญาณจูนเท่าไหร่เจอบ้างไม่เจอบ้าง แล้วเครื่องเกม เอฟ อาร์ ของผมมันทำพังทำทำเสียไปที่ไหนได้อะ สายสัญญาณมันขาดบ้างเสื่อมสภาพบ้างโอ้โห มันก็เปลี่ยนใจหรือบ้างก็ว่ามันก็เพิ่ม modify เป็นระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ จะโมเพิ่ม หรือเปล่าก็รบกวนคอมเมนต์นะผมก็ไม่ได้ทำนะ <laughs> ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ชำนาญอ้อ ก็เกือบลืมบอกไปนะลืมบอกไปคือใช้ระบบ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์กับ หกสิบ เฮิร์ตซ์ไม่ใช่ ห้าสิบ เฟรมประมาณนี้มันไม่ใช่นะคือใช้ระบบ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์อันนี้พูดโปร่งๆคือการใช้เล่นเกมเวลาก็เล่นก็ใช้ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนเดิมแล้วก็ไม่รวมพวกอะแดปเตอร์ไว้เสียบ มาแปลงประมาณนี้ แล้วก็โอ้โหอย่างที่พูดเอาไว้ก็คือใช้ระบบบอร์ด original นะคือว่าระบบบอร์ดแบบ original ของแท้ที่เรียกว่า ดูดีแล้วก็หรูหราในช่วงนั้นนะฮะยุคนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องเกมเรียกว่า ดังกระแสสุดขีดใน ช่วงนั้นนะช่วงนั้นคือราคาเท่าไหร่เนี่ยถ้าใครบอกใบ้ที่เคยอยากได้มาก็ก็ รบกวนคอมเมนต์ด่วนนะอาจจะพูดในไม่ชัดต้องขออภัยนะซึ่ง พลิกข้างป้ายเครื่องเนี่ยจะสังเกตได้ว่าค่าย Family เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพมาให้นะคือว่าเมื่อก่อนเนี่ย Family จะเป็นบริษัทหนึ่งที่ยุคนั้นก็เป็นทีวีเล็กนะทีวีขนาดเล็กเมื่อก่อนเนี่ยเพราะว่ายุคนั้นเนี่ยมาแทรกอธิบายขยายความกันเรื่องกับไอ้ Family ที วี เล็ก ก็มาเสริมไปนิดนึงนะเพราะว่ายุคนั้นเนี่ย มันก็คำฮิตปิดปากถึงขั้นบรรดารถแท็กซี่รถเมล์ก็โอ้โห โดยความเคารพนะมัน มันก็ปิดแอร์เย็นฉ่ำนะเปิดแอร์ดูทีวีก็ยุคนั้นอยากดูมากพอพอยุคนี้ก็เทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนไปเยอะหลงเหลือแบบความทรงจำอย่างเดียวจนกระทั่ง นี่ก่อนจะพูดถึงเรื่องรุ่นลายสายฟ้าแต่โอ้โหมีสปีกกุ้ง speaker อะไรนะฮะ โอเคมาเข้าเรื่องพูดถึง เอฟ อาร์ หนึ่งศูนย์สอง ลายสายฟ้าแต่ จุดเปลี่ยนนะจนกระทั่งเนี่ยผมก็ขึ้นภาพอีกรอบหนึ่งคือค่ายโลโก้ Family เนี่ยสองแบบแบบที่หนึ่งก็ใช้แบบดาวหกแฉกอย่างที่ ปรากฏขึ้นภาพเอาไว้นะอย่างเช่น รุ่นนี้จะเป็นรุ่นโลโก้รุ่นถัดไปจะเป็นรุ่นจานดาวเทียมแล้วก็มีขีดสองเส้นนะซึ่งอ้างอิงได้ถ้าใครก็อ้างอิงก็ไม่ถูกก็ต้องขออภัยนะผมก็มันไม่ได้ชำนาญ อะไรสักเท่าไหร่โอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่าพูดถึง โลโก้โลเนี่ยโลโก้เรื่องของ Family นะโลโก้ Family เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นหน้าปกไม่ใช่หน้าปกนะจะเป็นรุ่นที่สองจะเป็น เออน่าจะเปลี่ยนโลโก้สักแค่ประมาณปีสามแปดถ้าย้อนกันไปยี่สิบเจ็ดปีกว่าๆนะเท่าเท่าที่รู้กันอยู่ว่าเครื่อง Famicom เนี่ยยุคนั้นเนี่ย Nintendo ก็มาปีประหลาดอยู่แล้วพอประเทศไทยมาถึงเครื่อง Family พวกเครื่องเกม Family ที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตอบโจทย์ที่ไลฟ์สไตล์ของแต่คนนะแต่ใช้ระบบบอร์ดแต่คุณผู้ชมใครก็ทราบหรือเปล่าว่าใช้ระบบบอร์ดเนี่ย คือบอร์ดปรับปรุงใหม่คือหลักการ โดยใช้อุปกรณ์แบบอื่นที่ไม่ใช่ แบบดั้งเดิมเพราะว่ายุคก่อนเนี่ยเขาก็ใช้เครื่องเกมอะไรมาเป็นต้นแบบผมก็ขึ้นภาพคือ Eastern Computer นะเครื่องนี้คุ้นหูหรือเปล่านะใครก็ไม่คุ้นนะป้อง ป้องรบกวนคอมเมนต์ด่วนว่ามันอยากซื้ออยากได้หรือเปล่าเพราะว่ายุคก่อนเนี่ยไอ้เครื่อง เอฟ อาร์ หนึ่งศูนย์สอง อย่างที่พูดเอาไว้ก็คือราคามันโคตรแพงนะพอไอ้ทาง Family เนี่ยก็ได้ ทำการประกาศอีกหนึ่งแบรนด์ที่ราคาต้นทุนมีค่อนข้างถูกกว่ารุ่น เอฟ อาร์ หนึ่งศูนย์สอง หลายเท่าปัวนะเพราะคุณผู้ชมบางท่านหลายท่านเนี่ยก็มีปิดบ้านอยู่แล้วมีทั้งรุ่นขาวแดงและรุ่นสีดำนะอาจจะงงมาไปนิดผมก็ไม่ได้ขึ้นภาพนะซึ่งโอ้โหดูในภาพอย่างที่ปีที่แล้วเนี่ยผมก็เอามารีวิวกัน ไปนะ โอเคมาพูดถึงเรื่องระบบบอร์ดนะแต่ก่อนจะเพิ่ง ไม่ใช่ก่อนจะพูดถึงระบบบอร์ดเนี่ยเขาก็ใช้ เอ่อบาร์โค้ดนะใช้บาร์โค้ดก็ได้นะหรือบ้างก็ว่ามันก็ต้องซื้อสปิกกุ้ง speaker อะไรเพิ่มเติมเนี่ย ยุคก่อนแล้วก็อยากได้พวกฟีจุงฟีเจอร์อะไรก็แล้วแต่นะเพราะยุคนั้น อยากได้มากเลยโอเคมาพูดถึงเรื่องเอ่อเรื่องใช้ระบบบอร์ดกันดีกว่านะ คือว่าใช้ระบบบอร์ดจะอย่างที่เป็นอย่างที่ผมพูดไปคือใช้บอร์ดปรับปรุงใหม่นะเพราะว่าใช้บอร์ดเดิมๆมันราคาแพงนะเพราะว่าเนื่องจาก เนี่ยเห็นไหมคือเห็นเขียนในวงแดงๆเห็นเมื่อกี้เลยนะจะเป็นบาร์โค้ดนะจะเป็นบาร์โค้ดอย่างนี้นะ คือจะสังเกตได้ว่าเวลาจะแกะบอร์ดแต่ผมว่าเนื่องจากแกะบอร์ดไม่ได้ <laughs> ขออภัยนะมันอุปกรณ์ไม่มีนะอุปกรณ์ไงก็ไม่ค่อยจะมีป้องขอ ขอความเคารพเนี่ยช่างมันเถอะนะเพราะว่าอีกหนึ่งเครื่องเกมเรียกว่าความทรงจำเออก่อนอื่นก่อนอื่นนะ ก็มี <coughs> Laser Inject หรือเปล่าผมก็เรียกถูกถ้าเผลอผมพูดอะไรก็เรียกผิดแต่ป้องขออภัยนะ ประมาณนี้ แล้วก็โอ้โหใช้บาร์โค้ดพอดีนะ นี่เห็นไหมคือท่านผู้ชมก็เคยดูช่องผมเนี่ยแล้วก็ ยังมีระบบ เอ วี เหมือนเดิมนะระบบ อาร์ เอฟ ห้าสิบ หกสิบ เหมือนเดิมนะ อะไรก็เหมือนเดิมทุกประการนะก็คลิปนี้คงเรียกว่าขยายความกันไปนะ ซึ่ง ก่อนจะปิดคลิปมาแทรกอธิบายเล็กๆน้อยๆเรื่องตระกูล Family ยุคก่อนเนี่ยยุคนั้นใครก็เกิดทันเครื่องเล่น วี ซี ดี ดี วี ดี ยี่ห้อ Family ผมก็ไม่ได้ขึ้นภาพเอาไว้นะผมก็ขึ้นภาพโลโก้อย่างที่ปอน กำลังทำคลิปอยู่นะเห็นไหมจะเป็นโลโก้รุ่นแบบแรดนะรูปแรดประมาณเนี้ย หรือบางก็ว่าก็เรียกว่าพี่แรดก็ได้นะยุคก่อนเนี่ยอยากได้มากพอยุคนี้ก็เทคโนโลยีเปลี่ยนไปนะสมัย สมัยนั้นเนี่ยอยากได้พวกแผ่นหนังบ้างแผ่นเพลงก็แล้วแต่พอยุคนี้คงก็เทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนไปเยอะนะแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านในยุคนี้ถึงแม้ในช่วงโควิด สิบเก้า แล้วก็แล้วแต่นะ ซึ่ง เครื่องเกมตระกูล Family ที่เรียกว่าความทรงจำที่ใครๆหลายคนที่เรียกว่าอมยิ้มก็ได้นะ ถ้าเรียกว่าฮิตปิดปากเรียกว่าเครื่องเกมที่เรียกว่าความทรงจำที่ ไม่อาจจะลืมนะซึ่งคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตรงนี้ได้เลยนะขึ้นปรากฏในหน้าจอตอนนี้ และก็ตอนนี้ช่องผมก็พยายามจะเริ่มหาเอาเกมดีๆมาเล่นหรือไม่ก็มาสตรีมพวกเกมก็ได้เดี๋ยวว่าเดือนหน้าจะเป็นรูปแบบเกมแห่งความยากนะ ประมาณนี้กับเกมนินจาเป่าจะ stream วันไหนในช่วงเดือนมีนาคมก็รอปิดตามชมขอประกาศแล้วผมขอรอปิดตามชมเร็วๆนี้ก็ห้ามพลาดกับเกมนินจาเป่าเนี่ยไม่รู้จะจบกี่ชั่วโมงนะใช้เวลานานเท่าไหร่ก็รอปิดตามเร็วๆนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะถ้าพลาดแล้วอาจจะเสียใจคำเตือนถ้าไม่ดูถือว่าผิด